พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วจ้า
จัดเลย มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต ดังเหมือน
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เอาแล้ว อันแน่ อันแน่
ไม่คิด
ชิบหาย จะได้กันปีไหนวะเนี่ย
เพียงแต่เธอ เพียงแต่เธอ
จ้ะ จ้ะ
ห่วงหาทุกเวลาทุกนาที
เฮ้ย ไอ้มืด เป็นไงหมู่
โอ้ my god
มึงก็หาว่ามัน
เฮ้ย ทางบ้านกูกลับทางไหนวะ
ไหน ไหนนางลอง
เออ มึงลองดู
ฮ่าใส่
ย่อ ย่อลง ย่อลง
ย่อ ย่อย่อจังไง
ฮ่า
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ทำไมอ่ะ
กูกั้นหายใจ
นี่ เฮ้ย วางนั่นกูเห็นคนตะบานมึงฮ่าอย่างเมื่อกี้ดิ
เป็นไง
ฟันหน้าหลุดออกมา
หน้าพ่อมึงอะฟันปลอม
เอานี่ เอาที่นี่เอาฮู้ฮู้เด้อ มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต ดังเหมือนมี
จ้ะ โอ้โห
ชโลมใจ ไม่คิดรักใคร โอ้โห รักเพียงแต่เธอ เพียงแต่เธอ ห่วงหาทุกเวลาทุกนาที
เจ้า เป็นไรมืด
เออ ถามสักหน่อยดู
ทำไม
ม้ามมึงเน่าหมดแล้ววะ
หาว่า
อะไร
นี่
กูแปรงฟันแล้ว
อ๋อ นี่แปรงฟันแล้วนี่
จ้า อะไรนะ
ใช้ยาสีฟันอะไร
ดอกบัวคู่
โอ้ย กลัวไม่ใช่ดอก
อะไร
กลัวมึงใช้ดอกบัวขี้เลยนี่ คนบ้าเลยเหม็น กลัวตับเติบนี่คือจะไปหมดเลยเนาะ ทีนี้เอาทั้งคู่ห้าเลย
จ้ะ จ้ะ
มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิต
โอ้โห
ดังเหมือนมีหยาดน้ำพริกชโลมใจ ไม่คิดรักใคร รักเพียงแต่เธอ เพียงแต่เธอ ห่วงหาทุกเวลาทุกนาที คนบ้าเลยยอมรับของเจ้าของไม่ได้
ยอมหาอะไรมันก็เหม็นคือกัน
ขนาดเจ้าของยังตาย
โอ้โห อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้มืดมันเลี้ยงผีไว้
กูว่าฟ้าแลบด้วยนี่
แลบหาอะไรผี
อ้าว ทำไมรู้ว่าผี
มันแลบลิ้นใส่กูอยู่ไง
เนี่ย โอ้ ผีมึงนี่ตอนตายคือจะพิการเนาะ
ทำไมรู้
ปากเบี้ยว
เดี๋ยวกูเอามันขึ้นก่อน
เอ้ย ดึงเลย
นางมาเร็วๆ มันรังแก
อีห่านี่ควงสองเลย
นี่ขนาดจะไม่ถึงฤดูวางไข่ด้วยนี่
โอ้ย เหม็นคือกระโปกชะมดนี่
เคยดมในกระโปกชะมด